เออ ทุกคนสืบเนื่องจากที่เนี่ยเจ็บแขนขวาได้ไหมเนี่ยก็คิดว่าแบบ มันมีเกมไหนนะที่มันเล่นมือเดียวได้จนเราไปเจอเกมนี้เดี๋ยวเข้าหน้าเล่นเกมเราเลย ไป โอเค นี่ <laughs> เออ ดีเลยล่ะลูก นี่ฮะ เกมนี้เลยเล่นมือเดียวได้ เอาล่ะ <laughs> จะเห็นว่าเล่นไปแล้วหนึ่งด่านท้วน แล้วคือมันล็อกอยู่ประมาณสองด่านใช่ไหม เอาล่ะ เราจะมาเล่นแบบธรรมดาก่อนเลย เราจะมาเล่นอันนี้ก่อน เพื่อเป็นการฝึกซ้อม ฝึกมือ ใช้ ดับเบิลยู เอส ดี หรือว่าการจับหน้าจอ โอเคได้เลย จัดไป อยู่รอดเป็นเวลา หกสิบ นาที วินาที ได้เลย ปึ๊บ let's go โอเค โอ้โห ซ้าย โอ้โห ไปขวา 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 ไปหน่อยสิ ไม่ตามมือเลยนะ เราจะเล่นมือเดียว จะเล่นมือเดียว เออ หลบได้ เอ้า เหมือนแบบ มันเหลือบอะ เอาใหม่ เออ ก็บางทีก็โยกปกติ บางทีก็ไม่ไป เป็นไรครับพี่ เอ้ยเหรอ ไอ้ยา อ้า แพ้ยับเลย อะไรกัน นี่แน่ นี่แน่ หรือว่ามันต้องลงหรือเปล่า ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า เอา รอดแล้วเนี่ยจะโยกไปหามันทำไมลูก โอเค อันนี้ได้ อันนี้ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ เอ้ย อันนี้ได้ว่ะ อันนี้ได้ฮะ เออ ไม่ได้แหละ ขอไปตั้งค่าหนึ่งนะทุกคน โชว์ เอฟ พี เอส มันไม่มีตั้งความเร็วไอ้นี่ไหนล่ะ อืม แปลกจัง คือแบบมันเหมือนแบบ ปุ่มมีปัญหาเลย อะไรกัน ทำไมเกมมันถึงไม่ได้ล่ะ อ่า โอเค มันจะไปตรงกลางอัตโนมัติ มา จื๊บซ้าย จื๊บซ้ายทีหนึ่ง จึ๊บขวา อ๋อ มันต้องมีเวลาหน่วงหน่อย โอเค กดค้างไม่ได้ โอเค เออ ได้แล้ว รู้แล้ว รู้จุดแล้ว อ่า ได้ รอดแล้ว อ่า มาดิ มา อ่า รอด เออ รอด เอ้ย ขึ้น ลง ลง อ่า โดดขึ้นไป แอ รอด แอ รอด ขึ้น อ่า เอ้ยอย่างนี้นี่เองเอ้ยจ้า เอาดิครับเอาดิครับ มาปึ๊บจุ๊บเออไม่ทัน <laughs> ไม่ทันนะทุกคน มันมันหลอกเรามันมันแบบหลอกให้เราไปไว เอาใหม่นี่แค่แค่ตัวเลี้ยวชึบนี่ ชึบไม่ได้ <laughs> โอเคต้องหน่วงเวลาหน่อยจึ๊บน่ะนี้ได้ จึ๊บอ่าได้ไปก่อนเลยพี่อ่าไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนผมไปให้ไปให้อืมไปก่อน ไปก่อนเลย ไปเลย ไปเลย เองเราแล้วโอ้เจ้ากระโดด อาซ้าย อาลง อาขึ้น อาจับ ไอ้ลงไป เออนี่แน่ จึ๊บจึ๊บเอ้ยทันว่ะ จึ๊บจึ๊บโอ้ยทันว่ะ เอ้ยจึ๊บจึ๊บอ้อไปทัน <laughs> ว่าได้สองอัน โอเคพอตลับตัวเรียวนะฮะ มา เรามาของจริงกันดีกว่า ไม่งั้นมันจะเป็นแบบตัวเรียววนไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยนี่เฮ้ยจึ๊บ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 เออโดดโอ้โหเร็วเร็วโอ้โหเร็วโอ้โหเร็วจัดแอ เรียบร้อย อะไรเนี่ย โอ้ย จะจะบอกว่าเนี่ยไม่ได้เล่นเกมเก่งขนาดแบบว่าโอ้ไม่ไม่ตายเลยก็ไม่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 ได้นะฮะ <laughs> สมาธิไม่มีลูกไอ้จึ๊บไอ้จึ๊บนี่แน่นี่แน่เอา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 อ้าว <laughs> รีบไปหน่อย โอเคตรงลงจึ๊บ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 เออได้อยู่อ้อมันต้องขึ้นสิ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แอ อายุโอเคโอเค achievement unlock ชึบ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  เออนี่ นี่อุ้ยลงขึ้นโดดไปซ้ายขวาจึ๊บจึ๊บเอ้ยโดดไป โดดไป โดดอีกแล้ว ลงเอาไม่ได้ <laughs> สิบห้า โอ้ยอย่ามัวแต่จะกังวลเวลาอัด ซ้ายขวาขวาไม่ได้เอาไม่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะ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 เร็วไปนะ อาชาฮ่าเอ้ยยาฮ่าโอ้จะอ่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 ะ สติลูกเนี่ยสติหนึ่งสองสามสี่ห้าแอะ <laughs> ซ้ายซ้ายอีกทีหนึ่งโดน ลง ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย ตรง ซ้าย ขวา ตรง โดดขึ้น ซ้าย ขวา ขึ้น ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย อ่า ตรง ยังไงล่ะ อะจึ๊บ จึ๊บ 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 อ่าฮะ เล่แล้ว จึ๊บ จึ๊บ อ่าฮะ อะจึ๊บ จึ๊บ เออ เอาดิ อ่าฮะ มาอย่างดี ท่าดีทีเหลวนั่นเนี่ย แก่มันแย่จังเลยเจ้าหนี เก็บกดนะฮะ ไม่ได้อัดเกมมาหลายวัน จึ๊บ จึ๊บ แหม หนึ่ง สอง จึ๊บ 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 อ่าฮะ โอเค ดึ๊บ ดึ๊บ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้าย อ่าฮะ โดดขึ้น เสียงกวนตีนขึ้นนะ เออ นี่ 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 ไอ้เจ้า เจ้า จะห้า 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 จะหุ้ย อ้า ตาย โอ้ โอ้ ให้ตายสิ นี่ฉัน นี่ฉันกราดขนาดนั้นเลยอย่างงั้นล่ะ โอเค เดี๋ยวเล่นอีกสักพักหนึ่ง เป็นคลิปสั้นๆ สักสิบนาที ไอ้จ้ะ ฮึบจึ๊บ ฮึบจึ๊บ โดดไปดิ เอาดิ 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 แอะ <laughs> เฮ้ย มันได้น้อยอ่ะ เอาใหม่ ลง ซ้ายขวา ขึ้น ลง ซ้ายขวา ลง ซ้ายขวา จึ๊บ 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 เอ๋ จึ๊บ จึ๊บ ลง ปึ๊บ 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 โดดขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ แอะ โอเคทุกคน พอแค่นี้เถอะ <laughs> ก็ไปหน้าท้อกันดีกว่าฮะ เป็นไง ช่วงนี้นี่คือแบบหายไปนานอะไรเงี้ย มันก็ไม่นานหรอกแค่สองสามวันเอง แต่ว่าแบบเนี่ยคิดถึงทุกคนอะอยากอัดคลิป เพราะว่าหลายช่วงก็คือแบบ เออ แม่งยังไม่ได้เริ่มเป็นรูปธรรมถูกไหม ไม่อยากให้ทุกคนเบื่อกันไง แบบว่า อุ๊ย อุตส่าห์ตรวจติดตามช่องไอ้เจ้าเนียแล้วมันไม่มีอะไรลงเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่ถูกไหม เราก็แบบพยายามจะทำให้เต็มที่ฮะ จนแบบเออไหล่เจ็บจนทำให้รู้ว่า เออ เราอาจจะแบบเต็มที่มากไป อาจจะต้องยืดเส้นยืดสายหน่อยนึงอะไรเงี้ย นี่ตุ๊กตานี่มัน โอเค ขยับมาหน่อย ได้ละ อืม ประมาณนั้นนะทุกคน ก็ขอบคุณสำหรับวันนี้ฮะ เจอกันเมื่อเนี่ยหายเต็มที่แล้วอาจจะมาเล่น Overwatch สอง ไม่ก็เกมอะไรที่เราค้างๆกันไว้อะ แต่ว่ามันมีอยู่บางเกมที่แบบ เออ เล่นเอาไว้แล้วแบบ อาจจะไม่ได้ลงหรืออะไรเงี้ย อาจจะไปเล่นใหม่แล้วก็อัดมาให้ทุกคนดูนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆฮะ ไว้เจอกันนะ บายดี สวัสดีทุกคน อีอี